ทำไมมันหา เอ็ม โฟร์ ยากกันเลยว่าด่านเนี่ย
เออผมก็ไม่เจอเนี่ยเจอเล่นไอเนี่ยอะไรอะสกาอะไรเนี่ย
จะจับปืนพกไปยิงเขาก็จะหาว่าเราเก่งเกิน ไม่ได้ จี เอ็ม จะแบนอีก
แบนไปเลยมึงอ่ะ
เฮ้ย ใครอยากได้คา
แบนไปเลย
เล่นเลยครับเล่นเลย
คาคาคา
เก็บมาเลยเก็บมาเลย
มีใครเล่นไหมอ่ะ
เล่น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 
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอ็นเน่เอ็นเน่ทำเป็นวิ่งไปไกล
ขึ้นเลยเว้นขึ้นเลย มันขึ้นได้สองคน
เกาะล้อเกาะล้อไปดิ
โอ้
หารถก่อนหารถ ไม่รู้จะโดนสอยก่อนเปล่า
เฮ้ย
ไม่โดนหรอก
เอาแล้วไง
โอ้โหพูดถึงนี่มาเลย
ขนาดบอท
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
บอทปะเนี่ย
บอทบอทบอท
เอ้ยรถใครมันดัด
บอทยิงโลขนาดนี้เลยวะ
เอ้ย airdrop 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 airdrop
คือแบบ
มีคนเปล่า
เพื่อน
สายคูณ
ไม่รู้นะเสี่ยงนะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเอาเลยก็ได้นะ
สายคูณสามคูณโคตรยากอะ
เพื่อนเอาเลยเอาเลย
ใครใครมีคูณอะไรก็ได้ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
คูณหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย ไม่ต้องบอกกูหรอกไอ้สัตว์
<laughs> อะไรวะกูผิดอะไรเนี่ย
เอาพี่บอกคูณอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ฮะคูณอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คูณหนึ่ง
พี่บอกคูณอะไรก็ได้ใช่เออ คูณศูนย์นะครับ
โอ้โห มีแววเลย
คุณไม่ยิงกันเลยวะทางนั้น
กูมีแต่คา มีแต่คาแต่ไม่มีคูณอะไรเลย
เก็บมาทำไมเนี่ย
อืมใช่
สงสัยต้องเลงแบบเพียวๆอ่ะเร็วแบบเลงแบบไม่มีไม่มีสโคปเลยอะ
โอ้ย นี่ไงคูณ
ได้นะ ได้นะ
คูณสามเลยเนี่ย
มึงยิงได้เหรอ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ย airdrop อะ
กูเคยยิงได้อยู่
เสียวว่ะ
มึงยิงระยะประชิดอะสิท่า
ระยะแปด ระยะแปดพันหลา
ไม่ผม mark ผม mark คูณ
โอ้
ไปดัก
สามให้หน่อยมีใครเอาไหม
แปดพันกว่าอะไรวะ แปดพันกว่าเซน
สี่กิโลอ่ะกูยิงได้นะแต่ไปโดนตรงไหนก็ไม่รู้
โอ้
อ่ะกูยิงได้ไหมล่ะ
โดนพื้นเลยดิสัตว์ ยิงโดนพื้น
ก็กูยิงได้กูไม่ได้บอกว่ากูยิงโดน
โอ้ยโอ้ยนี่ไงว่าแล้วจาก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังไม่เป็นจากข้างหลัง จากข้างหลังจากข้างหลัง จากข้างหลังจากข้างหลัง
กำลังลบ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 
เบอร์หนึ่งข้างหลังเข้าเบอร์หนึ่ง
จุบนะครับพี่ ระวังด้วย
เพื่อตัวเองก่อน
ระเบิดมาระเบิดมา
นี่เลย ลังหินเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปามาแล้วเหรอ
เฮ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เข้าไปในบ้าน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 ก่อน
โดนโดนอ้อมหลายทางแล้วเนี่ย
ล็อกโลแมน
วงบีบมาแล้ว
โอ้โหแบบรอบด้านอะดูดูดูมินิแบบดิรอบด้านอะ
มาดูแล้วเว้ย ให้พี่ลาดหน่อยเถอะ ว้าว ใครยิงเลยนักหนา
มี
ว้าวมันเห็นพอดี เกือบ
ไม่แต่อะไรเนี่ย
เจ๋ง ซ้ำเลยอย่าให้มันเล่น
อะไรวะ เฮ้ยมันเหลือสามแล้วมันเหลือสามแล้ว
เฮ้ยใครปาระเบิดไฟเข้ามาวะเนี่ยโอ้โห
นี่เลยนี่เลย
ไอ้บ้ากำลังมา
ว้าว เจ๋ง
เหลือสองเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือสอง
เหลือสองหรือเหลือหนึ่ง
เอาวะ
ไอ้ทำไมกูเกาะปีนหน้าต่างไม่ได้
ตอนแรกเหลือเจ็ดแล้วมึงฆ่าไปหนึ่งไม่ใช่เหรอ ก็เหลือหก เราสี่เหลือสองคนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ ที่เดิม
มันอยู่ตรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่เดิม ที่เดิม
ยิงตกเลยกว่า วิ่งวนหมดตลรอบแบบแล้วเนี่ย
ลงหลังเขาหลังเขามันมาแล้วแหละมันมาแล้วมารอบนี้มันมาแล้ว
ใช่ใช่ มันอยู่คู่กันเลยเมื่อกี้เนี่ย เอ้ยใครวะ เชียเป็น
กูนี่แหละ
ไม่แม่นอยู่กับผมอยู่กับผม แอะเฮดช็อตเลยทีเดียว
อือหือ
เดี๋ยวนะ
ยิงมันโคตรเจ็บเลยนะ
ไปไปทีละตัว
หาล่างเลย
ไปไหนแล้ววะ
มันอ้อมไปนู่นแล้ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไม่ไม่มัน
โอ้ เรียบร้อย
สวย
โอ้ my god
เรียบร้อยเรียบร้อย มันโคตรเจ็บไอ้ควายเนี่ย
โคตรเก่งอะกูอะไม่ต้องทำเพี้ยอะไรเลยวิ่งวนก็ชนะแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดินสะเก็ดกระสุนใช่ไหม
มานี่ได้เอาระเบิดยัด อี ไอ้เหี้ยนี่ มึงมาต่อยกูทุกวันเลยนะไอ้สัตว์ มึงนี่นะ
อะไรสัตว์ มึงเจ็บไหมล่ะกูต่อยมึงเจ็บไหมไอสัตว์เอ้ยเหี้ยดี
ต่อย นกหูเว้ยนกหู
มามานะ
สวัสดีครับเบอร์สามสวัสดีครับ
ต่อยไม่เจ็บหรอกกันแหละมึงอยู่นิ่งๆอยู่กูจะต่อยให้ดูสัตว์ถ้าต่อยกูอะ
ฮัลโหล
ไปไปละ
มึงดูมึงดู
ฮัลโหล
มันต้องอย่างงี้ไอสัตว์ดูอย่างเงี้ย
ต้องคุยภาษาอังกฤษใส่แล้วเปล่าเบอร์สามอะ
เนี่ยต่อยอย่างงี้ไอสัตว์มึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
กระโดดต่อย
ไม่เห็นเลยเว้ย เดี๋ยวกูทักคนบนเครื่องมัน
ชื่ออะไรเนี่ยเบอร์สาม
คนบนเครื่องแน่จริงลงโพจังกีนะครับ
เบอร์สามชื่อ เยเย
ปากแซบจังเลยปาก
โปรเจนโปรเจนกีพอมึงบ่อยู่นี่
เยเย หนึ่งสองเจ็ดสอง
ไอ้ชิไอ้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ควาย ปากแซ่บเหรอ
ไอ้เห็บหมาไอ้ควายไอ้เห็ดหมา
ไอ้ควายหมาใจไหม
สวัสดีค่ะทุกคน
ก่อกวนเสร็จแล้วก็ลง น้ำลายเต็มจอกูเลยเว้ย What the fuck
ผมตี้ลงแล้วพี่เม่น
แย่แล้ว
โอ้ยเหี้ย
แย่แล้วสัตว์
เต็มสตรีมสัตว์เอ้ยพากูมาไหนเนี่ย
เฮ้ย
กูวิ่งเข้าป่าแล้วกูอ่ะกูว่ากูว่าวิ่งเข้าป่าแล้วเนี่ยจังหวะนี้
ไอ้ อุ้ยอุ้ยหลังบ้านกู ชิดชิด
ใจเย็นนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งน็อก
กู ขอปีกนิเวศมาอยู่กลางป่า
เฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นบันไดไม่ได้ อ้อยอ้อยอ้อย
มากูมาแล้ว มาโฟลแมนมาแล้ว
กูกูกูแกตายแล้วไปไหนกันวะ
อยู่ผมอยู่ให้กำลังใจพี่
โคตรดีดไอ้เหี้ยเอ้ย ปืนโคตรดีดเลย
คือปัญหาคือตอนนี้ผมไม่มี อะไรเป็นของตัวเองเลย
เห็นมันอยู่ข้างบนอะแต่แต่ไม่มีสโคปยิงไม่เห็น
พี่เม่นวิ่งออกมาแล้วยังเนี่ย
เอ้ยกันรอกูด้วย กูไปละ ช่วยกูด้วย
โอ้ยพี่เม่น
แต่วะ ช่วยเหี้ยอะไรเลือดมึงจะไม่แดงเลย
มันมาโคตรเยอะเลยเว้ย
ไม่ เมื่อกี้มันยิงผมจากไหนวะเนี่ย
โอ๊ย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 
อยู่ในบ้านกูก็มี
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่หลังเขาอยู่บนเขา
เอ้ยอยู่อยู่ในบ้านกูมีว่ะ
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่ในบ้านกูเนี่
ไม่มีรถใน
ไอ้เหี้ย
ย
บ้านพี่
นั่นแม่ง
มันมันรอมันมันรอยิงกูอยู่
โคตรกวนตีนเลยสัตว์พา
มีระเบิดไหม
พา
พี่เม่นช่วยผมหน่อย
เฮ้ยอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
ไปแน่ซอยแน่
เฮ้ย
มึงขึ้นไปก่อนสิเดี๋ยวกูตามไป
ซอยแน่
ตามเหี้ยอะไรมันรออยู่
ไปแน่ มันอยู่หลังกำแพงพี่
มันอยู่หลังกำแพงนะ
มันอยู่หลังกำแพงมันอยู่หลังกำแพง
หลังหลังไม่ใช่แหลง
อะไรนะมันอยู่ไหน
มาช่วยหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
เดี๋ยวหา
ไหนอยู่ไหน
พี่ นู่นๆหลังกำแพงนู่น
กำลังไปกำลังไป
พี่คานมาฝั่งนี้นะ
กำลังไปกำลังไป
ไปไหนแล้ววะ
ไม่มีไม่มีระเบิดควันเลยวะ
เอากระทะเอาไหม
ไม่ได้เข้ามาในมุมนี้เข้ามาในมุมนี้เข้าในมุมนี้อย่าเข้าในบ้านอย่าเข้าในบ้านปิดประตูไว้ปิด
เข้ามาเข้ามา อ้าวทำไม
อู้หูโอ้ยอ่า
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ไอ้เหี้ยอยู่ไม่สุขเลยไอ้สัตว์
บอกตรงผมไม่มีลูกกระสุนปืนแล้วตอนนี้
มันมันอยู่ตรงนี้
ไม่รักษาตัวดีๆไอ้เหี้ย ไหนมึงอยู่ตรงไหน
มันมาแล้ว ชะตากูขาดแล้วทุกคน
ไหนวะ เจอกูไอ้สัตว์กูเห็นละไอ้เหี้ยอ้าไอ้สัตว์อยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมไม่มีลูกกระสุนแล้วตอนเนี้ย
อยู่ดีก็อยากขาดขึ้นมาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงตอนนี้ผมไม่มีลูกกระสุนปืนเลย
ไอ้คนไปช่วยไม่มีหาอะไรขึ้นเรียบร้อย
เออใช่
สัตว์มึงมึงมึงเล่นไปกี่หลุมแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะไปหลบตรงไหนแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย ของเมื่อกี้มึงพาลงเหรอฮะ
กูไม่ได้พาลงเว้ยมึงตามเบอร์สามกันไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัตว์